กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อเนี่ยมาติดตามภารกิจในการเคลื่อนย้ายนะฮะพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปตามแผนที่วางไว้เนี่ยการเคลื่อนย้ายจะสามารถเดินทางจากศรีลังกากลับไทยได้ในวันที่ สอง กรกฎาคม ซึ่งขณะนี้ครับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาได้เตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วทุกด้านนะโดยเฉพาะจะต้องทำให้เกิดความไว้วางใจระหว่างควานช้างกับตัวช้างเนี่ยให้ได้มากที่สุด ซึ่งภารกิจนี้ก็ได้สองควานช้างจากสถาบันคชบาลแห่งชาติองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เนี่ยก็คือนายธรชัยสิทธิ์นะฮะสิริเนี่ยและก็คุณสุประชัยบุญเกิด ที่เดินทางตอนนี้เนี่ยเดินทางไปถึงศรีลังกาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนา แล้วพอไปถึงเนี่ยได้พบกับพลายศักดิ์สุรินทร์เรียบร้อยเนี่ยตอนนี้อยู่ในสวนสัตว์เดฮิวาลาทันทีเนี่ยภารกิจแรกเนี่ยควานช้างสวมเสื้อมอห้อมขอเป็นผู้ให้อาหารพลายศักดิ์สุรินทร์เอง โดยใช้เสียงเรียกเป็นภาษาไทยเพื่อให้เกิดความคุ้นชินทั้งกลิ่นทั้งเสียง ซึ่งพบว่ามีการตอบสนองต่อคำสั่งได้ไวพอเรียกแล้วบอกว่าขานรับทันที จากนั้นควานก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดคอก และก็อาบน้ำให้กับช้าง โดยพลายศักดิ์สุรินทร์ก็ลงไปตะแคงนอนในบ่อน้ำอย่างว่าง่าย แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีในการก้าวร้าวด้วยนะครับ ทางด้านของคุณอรรถพลเจริญชันษารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มองว่านะฮะสัญญาณนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวก ซึ่งจากนี้ภายใน สอง สัปดาห์จะเร่งสร้างความคุ้นชินกันให้ได้มากที่สุด ต้องไปฝึกการเข้าออกกรงไปฟังคำสั่งของควาน โดยจะมีการรายงานความคืบหน้าทุกวันเพื่อประเมินความพร้อมก่อนเดินทางกลับสู่ประเทศไทยนะครับ